เราจะต้องขอRIP นะคะขออาลัยนะขอแสดงความเสียใจกับคุณชลอเกิดเทศด้วย เพราะว่าในฐานะที่มี่ก็ได้พูดถึงในเรื่องของเพชรซาอุมาหลายครั้งนะหลายๆช่องเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราได้ทราบเรื่องนี้เนี่ยเราก็ขออัปเดตนิดนึงนะคะบอกว่า ประวัตินะคะของคุณชลอเกิดเทศ จากตำรวจมือปราบนะคะสู่มืออุ้มฆ่า นะคะบอกว่าป่วยหนัก แต่ก็ยังมีลมหายใจ เขาบอกว่า เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะมีรายงานการเสียชีวิตของคุณชลอเกิดเทศ อดีตผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจ ผู้ต้องหาในคดีอุ้ม ภรรยาและลูกชายของสันติศรีธนขันธ์เป็นพ่อค้าเพชร ซึ่งได้เกี่ยวโยงกับคดีเพชรซาอุนะคะโดยทาง Facebook นะคะคุ้มพะลอเลสซิ่งทีม T96 นะคะได้รายงาน ว่าขอให้ป๋าลอ เดินทางสู่สุคติ แล้วก็หลับพักผ่อนให้สบาย พร้อมกับลงรูปภาพของชลอเกิดเทศ อย่างไรก็ตามนะคะ ลูกสาวของคุณชลอเกิดเทศ ได้ประกาศในภายหลังว่า คุณชลอนั้นยังคงมีลมหายใจและอยู่ระหว่างการพักฟื้นที่โรงพยาบาล มหาราช นครราชสีมา ภายหลังรักษาอาการติดเชื้อในกระแสเลือดมานานกว่า 2 เดือน โดยขณะนี้ยังคงพักรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU อันนี้แปลกใจสรุปเสียแล้วหรือยังไม่เสียกันแน่ น่าจะเสียแล้วหรือยัง <laughs> เพราะแม้กระทั่ง ในข่าวของ โมเมนตัมก็ยังดูสับสนอยู่ สรุปแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าคือเหมือนกับคล้ายๆว่ายังมีลมหายใจอยู่ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าน่าจะเป็นวาระสุดท้าย เพราะฉะนั้นขออภัยด้วยนะคะว่า เราได้พูดไปว่า RIP แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ นะเพราะว่าคุณคิดดูแล้วกันขนาดใน Facebook ของคุ้มพะลอเนี่ยเขาเป็นคนลงเองนะว่าขอให้ป๋าลอเดินทางสู่สุคติแล้วก็หลับพักผ่อนให้สบาย นะคะ แต่ว่าโอเคใดๆก็แล้วแต่เนอะบุตรสาวเขาบอกว่ายังมีลมหายใจอยู่แต่ว่าอยู่ในห้อง ICU เขาบอกสำหรับชลอนะคะเป็นอดีตนายตำรวจยศนะคะพลตำรวจโทเป็นชาวพระนครเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับการ กองปราบแล้วก็เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกได้รับฉายาว่าเป็นสิงห์เหนือในฐานะของมือปราบคดีสำคัญโดย ตำแหน่งสุดท้ายนะคะในกรมตำรวจก็คือผู้บัญชาการ เขาบอกว่าเป็นผู้บัญชาการกรมตำรวจแล้วก็ได้รับมอบหมายจากอธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้นให้เป็นมือปราบในคดีเพชรซาอุแล้วก็เป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ชีวิตของชลอได้ถูกถอดยศพลตำรวจโท สุดท้ายนะคะลงท้ายด้วยการเป็นนักโทษในเรือนจำจนกระทั่งถึงบั้นปลายชีวิตเลยทีเดียวเขาบอกว่าเรามาดูเรื่องคร่าวๆกันนะคะบอกว่าเช้ามืดในวันที่ 1 สิงหาคม 2537 มีผู้พบร่างสุภาพสตรีแล้วก็เด็กชายคนหนึ่งภายในรถเบนซ์นะคะสีขาวบริเวณถนนมิตรภาพอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ซึ่งได้ตรวจภาพ ตรวจ สิ่งที่เกิดขึ้นภายในรถนะคะแล้วก็มาทราบภายหลังว่าสุภาพสตรีคนนั้นก็คือคุณดาราวดีศรีธนขันธ์แล้วก็เด็กชายเสรีนะคะศรีธนขันธ์ในวัย 14 ปี ซึ่งเป็นครอบครัวของคุณสันติศรีธนขันธ์เป็นพ่อค้าเพชรย่านบ้านหม้อ ได้ถูกกลุ่มคนลึกลับนะเป็นชายลึกลับได้จับตัวไปเรียกค่าไถ่1 เดือนก่อนหน้านี้แล้วก็หายไปเลยจนมาพบอีกครั้งหนึ่งก็คือพบในรถเนี่ยแหละ เขาบอกว่าภายหลังจากการชันสูตรนะคะสถาบันนิติเวชวิทยาทางกรมตำรวจได้ลงความเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ จากรถบรรทุกชนกับรถเบนซ์คันดังกล่าว แม้ว่าตามเนื้อตัวร่างกายของสองคนนี้นะจะมีรอยฟกช้ำบริเวณศีรษะมีร่องรอยของการเสียชีวิตก็ตามนะโดยผู้บังคับบัญชาของสถาบันนิติเวชวิทยานะคะได้เปิดเผยโดยมีการแถลงข่าวถึง2รอบนะคะบอกว่ารอยดังกล่าวเนี่ยเกิดจากแรงเหวี่ยงในขณะที่เกิดอุบัติเหตุ แต่ปรากฏว่าตำรวจชุดสอบสวนสืบสวนจากทางกองปราบปรามเนี่ยไม่เชื่อนะว่าน่าจะเป็นการจัดฉากเป็นการอำพรางมากกว่าก็คือน่าจะเสียมาแล้วแล้วก็จัดฉากให้เป็นอุบัติเหตุที่ซ้ำซ้อนนะเพื่อปกปิดอำพราง ถามว่าในเวลานั้นพ่อค้านะคะคุณสันติเนี่ยคือใครสันตินะคะเป็นบุคคลที่ว่ากันว่าเป็น key man เป็น keyword ทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่กุมความลับการกระจายเพชรซาอุเป็นคดีระดับโลกเลยทีเดียวเขาบอกว่าเพชรของราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียที่มีนายเกรียงไกรเตชะโม่งคนงานไทยได้ไปขโมยมาจากพระราชวังของ เจ้าชายไฟซอลนะคะซึ่ง เป็น เขาเรียกว่าเป็นบุคคลในราชวงศ์ แห่งซาอุดิอาระเบียตั้งแต่ปีพ.ศ.
2532 แล้วก็มีน้ำหนักนะคะรวมกว่า 91 กิโลกรัม หลังจากที่ได้โจรกรรมเครื่องเพชรทั้งหมดเนี่ยสำเร็จ มีการกระจายเพชรไปยังร้านค้าเพชรแล้วก็ตลาดเพชรพลอยทั่วประเทศเลย โดยรายงานของตำรวจเนี่ยพบว่า ร้านของสันติ เป็นเขาเรียกว่าเป็นร้านนะคะและถือได้ว่าเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุด ในการรับซื้อเพชรจากนายเกรียงไกรเนี่ยแหละ แล้วก็มีการจำหน่ายต่อไปยังพ่อค้ารายย่อยเป็นกลุ่มบุคคลต่างๆ แล้วก็มีข่าวลือด้วยเช่นกันว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยที่ตกไปอยู่ในมือของตำรวจ ในขณะนั้นเนี่ยพลตำรวจโทชลอเกิดเทศนะคะได้รับมอบหมาย ให้เป็นมือสืบสวนในคดีนี้ ทางการไทยเนี่ยได้ตามหาเครื่องเพชร เพื่อที่จะส่งคืนไปให้กับทางการของซาอุ กลับพบว่านะคะเพชรจำนวนมากเป็นของปลอม ซึ่งรัฐบาลซาอุนะคะได้ส่งนักการทูตหลายคนเลยมาตามสืบเรื่องดังกล่าวในทางลับ ท่ามกลางข่าวลือนะคะว่าผู้ใหญ่ในกรมตำรวจเวลานั้นเนี่ยมีการอมเพชรจริงไปไว้ในมืออีกทั้งเพชรบลูไดมอนด์เพชรสีน้ำเงินมูลค่ามหาศาลอัญมณีชิ้นสำคัญของราชวงศ์นั้นก็ยังคงหายสาบสูญแล้วก็มีข่าวนะคะไปพัวพันกับพระพันปีหลวงหรือว่าราชินีสิริกิติ์เนี่ยแหละนะราชวงศ์จักรีของไทย แต่ทว่านักการทูตซาอุกลับถูกอุ้มหายนะคะก็เรียกว่าชีวิตน่าจะหาไม่รวมไปทั้งหมด3คนในกรุงเทพ และโมฮัมเหม็ดนะคะอาลูไวลี่เป็นนักธุรกิจเป็นพระญาติของราชวงศ์ซาอุดีอาระเบียก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ เรื่องดังกล่าวนะคะนับว่าสั่นคลอนความน่าเชื่อถือของรัฐบาลไทยแล้วก็วงการตำรวจอย่างรุนแรงทั้งที่ในเวลาขณะนั้นเนี่ย คนงานไทยเนี่ยไปทำงานในซาอุดิอาระเบียมากเป็นอันดับหนึ่งถือได้ว่าเป็นกลุ่มแรงงานสำคัญในระบบเศรษฐกิจของประเทศ ตัดกลับมานะคะที่ปีพ.ศ. 2537 พลตำรวจโทชลอได้รับมอบหมายให้ตั้งทีมเฉพาะกิจกู้หน้า ในการตามหาเครื่องเพชรของจริงเพื่อที่จะส่งคืนทางซาอุดิอาระเบียให้ได้กรมตำรวจจึงได้พุ่งเป้าไปยังสันติศรีธนขันธ์พ่อค้าเพชรคนดังนะแล้วก็หนึ่งในความพยายามในการตามหาก็คือการพยายามจับภรรยาแล้วก็ลูกชายของสันติไป เพื่อที่จะให้สันตินั้นคลายความลับ ทั้งหมดออกมานะแต่ปรากฏว่า ไม่ประสบผลสำเร็จสุดท้ายแล้วก็คือลูกแล้วก็ภรรยาก็มาปรากฏบน รถเบนซ์สีขาวนะคะเป็นคดีที่อุกอาจมาก เป็นการอำพราง คดีซ้อนอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าทว่าสุดท้ายนะคะ ก็มาเป็นคดีอำพรางอีกทีหนึ่งให้ทีมสืบสวนเนี่ยต้องสืบสวนต่อไป สุดท้ายแล้วก็สามารถที่จะแกะรอยจากถุงร้านค้าซึ่งใส่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผ้า ใช้คำว่าอะไร มันเลือกใช้ไม่ได้ก็คงจะต้องบอกว่าเป็นผ้าอนามัยนะคะเป็นถุงจากร้านค้าที่ใส่ผ้าอนามัยแล้วมันตกอยู่ในรถของคุณ ของภรรยาของนายสันติเนี่ยแหละ แล้วได้สืบไปพบนะคะว่ามันเป็นถุงจากร้านค้าในจังหวัดสระแก้ว ถ้าอย่างนั้นก็หูผึ่งเลยแสดงว่ารถคันนี้มันต้องมาจากสระแก้วนะคะก็คือไปแวะที่นั่นมาก่อนแสดงว่ามันต้องไปเกิดการ เขาเรียกอะไรอุ้มที่สระแก้ว ก่อนที่จะตามรอยไปจนกระทั่งถึงรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดสระแก้ว จนกระทั่งรู้ว่าที่มานะคะจากการที่ภรรยาแล้วก็ลูกของนายสันติเนี่ย ถูกจับตัวไปแล้วก็ไปคุมขังที่หนึ่งที่ใดนะในจังหวัดสระแก้วเนี่ยแหละ เขาบอกว่าและรู้มาด้วยว่าตำรวจนั้นเป็นทีมในการอุ้มเรียกค่าไถ่เพื่อเค้นความลับเกี่ยวกับเพชรที่เหลือจากนายสันติซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคะเป็นตำรวจมือปราบซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพลตำรวจโทชลอเกิดเทศนั่นก็คือ พันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์นะมือปราบชื่อดัง แล้วก็มันก็มีข่าวเล็ดลอดออกมานะคะว่า ชลอเกิดเทศเนี่ยเป็นคนของทาง พระพันปีหลวงเขาว่ากันนะอันนี้เราแค่สรุปให้ฟังนะคะว่ามันมีข่าวว่าการที่คุณชลอเกิดเทศเนี่ยติดคุก นะคะแล้วก็มันก็มีข่าวนะว่าเป็นลักษณะเหมือนเป็นมาเฟียก็คือกินหรูอยู่ดีอันนี้ตามข่าวนะคะว่าอย่างนั้นกินหรูอยู่ดีในคุกก็คือเป็นบุคคลที่เป็นแพะรับบาปว่างั้นเถอะนะเพราะว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยชลอเกิดเทศก็รับไปเต็มๆในเรื่องของเพชรซาอุที่มันหายไปก็คือเหมือนกับว่าติดคุกแทนใครบางคนเป็นการปิดปากจบที่ชลอเกิดเทศนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ลำบากอะไรประมาณนั้นเนื่องด้วย รับเคราะห์แทนใครเพราะฉะนั้นก็คืออยู่อย่างสบายแต่ว่าก็อยู่จนกระทั่งถึงช่วงบั้นปลายแล้วตอนหลังก็ออกมาแล้วก็ไปบวชนะคะแล้วก็เนี่ยแหละก็เข้าสเต็ปเพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้ว นะแล้วก็ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องดำเนินต่อไปว่า เมื่อภรรยานะคะได้รู้ว่า ขออภัยค่ะเมื่อสันตินะเมื่อคุณสันติสามีเนี่ยได้รู้ว่าภรรยาแล้วก็บุตรชายเนี่ยถูกเรียกไปฆ่าไถ่ถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่จึงได้ติดต่อไปยัง ทางชลอเกิดเทศให้ช่วยตามหาคนร้าย ซึ่งทางชลอเนี่ยยืนยันว่าคนร้ายเนี่ยต้องการที่จะเรียกค่าไถ่แล้วก็ต้องการเงินหลายล้านบาท เพราะว่านะคะสันติรู้ดีว่าชลอนั้นอาจจะมีเอี่ยว กับคดีอันนี้ก็คือแสดงว่าไม่ได้เป็นลักษณะของตัวละครที่เข้ามาเชื่อมโยง แต่เป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่าคนที่มีเอี่ยวในเรื่องของเพชรพลอยอะไรพวกนี้ก็แสดงว่าอาจจะมีการอมไว้เป็นการส่วนตัวอะไรด้วยหรือเปล่า นะคะเขาบอกว่า ด้วยประสบการณ์ที่เคยเกือบจะโดนมาก่อนและเคยถูกรีดข้อมูลในลักษณะคล้ายกันจึงได้แจ้งไปยังผู้ บังคับบัญชาของพลตำรวจชลอเกิดเทศ ให้มีการปล่อยตัวทั้งสองคนทันทีเมื่อผู้ใหญ่รู้เรื่องและสั่งให้ปล่อยตัวชลอเกิดเทศเนี่ยโกรธจัด ไฟเขียวให้ทางมือปราบนะคะหรือว่าพันตำรวจโทพันศักดิ์จัดการสองแม่ลูกทันทีนะคะก็คือเอาง่ายๆว่า เอาหัวหน้าเขาเนี่ยมากดทับเขาอีกทีหนึ่งแล้วกลัวไหมล่ะไม่กลัวไงก็แสดงว่าชลอเกิดเทศเนี่ยก็ไม่ได้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้เป็นไปตามสายบังคับบัญชาเอาง่ายๆเพราะว่าอะไรเพราะขนาดหัวหน้าเนี่ยมาสั่งให้คุณปล่อยตัวเนี่ย ยังทำอะไรไม่ได้เลยเห็นไหมคะชลอเกิดเทศเนี่ยกลับลำเลยด้วยการสั่งมือปราบของตัวเองลูกน้องตัวเองจัดการ ขั้นเด็ดขาดเลยเอาแล้วอย่างนี้แสดงว่าเขาก็ไม่ได้กลัวบอสเขาสิถูกไหมก็แสดงว่าชลอเนี่ยไม่ธรรมดานะต้องมีแบ็คดีต้องเป็นมาเฟียพอสมควรเลยเพราะว่าไม่ได้กลัว นะคะก็คือจัดการสองแม่ลูกทันทีเลยแล้วก็ ทีมสังหารนะคะก็เป็นตำรวจ ได้จัดการทั้งสองคนเลยแล้วก็จัดการอำพรางด้วยการปล่อยให้รถเนี่ยไหลลงเนินให้รถบรรทุกเนี่ยชนซ้อนอีกทีหนึ่งแต่ว่าสภาพเนี่ยมันก็สามารถที่จะเช็คได้ นะเขาบอกว่าพอตรวจแล้วเนี่ยมีร่องรอยที่ร่างนะแล้วก็สภาพรถเบนซ์เนี่ยมีเพียงแค่ร่องรอยด้านหน้าด้านข้างส่วนห้องโดยสารด้านในเนี่ยยังปึกก็คือมันไม่น่าจะมาถึงตัวสองแม่ลูกไงแต่ว่า ยังไงอะแล้วคุณแบบมีรอยเต็มตัวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้วเห็นไหมคะ เขาบอกว่าจากนั้นได้มีการออกหมายจับชลอเกิดเทศซึ่งมีหลักฐานชัดเจนเลยว่าไปพัวพันกับการอุ้มสองแม่ลูกอย่างชัดเจนเลยในฐานะของเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ที่มีการติดต่อกับทีมอุ้มในวันที่ลักพาตัวแล้วก็วันที่จัดการสองแม่ลูกนี้ด้วยซ้ำ แสดงว่าชลอนี่คือไม่เกรงกลัวเลยนะเขาเรียกว่าอุกอาจเลยทีเดียวเพราะว่าแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยคือยังเป็นเบอร์ของชลอเลยแสดงว่าคุณคิดดูจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นมาเฟียหรือว่าไม่ได้เป็นคนที่มีแบ็คดีมันไม่น่าใช่นะถูกไหมเพราะถ้าเกิดระดับเขาเนี่ยเขาจะจัดการโดยที่ว่าไม่ต้องสาวมาถึงเขามันก็น่าจะทำได้แต่ทำไมไม่ทำ โอ้อันนี้น่าคิดนะ แล้วก็บอกว่า ชลอเนี่ยอยู่ในเรือนจำเรื่อยมานะคะนับจนกระทั่ง ในช่วงบั้นปลายของชีวิตเลยก็คือตั้งแต่ปลายปีพ.ศ. 2537 ตั้งแต่วันที่อัยการสั่งฟ้องพร้อมด้วยพวกนะ9คน กระทั่งศาลฎีกาเนี่ยนัดอ่านคำพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ให้ประหารชีวิตนะคะชลอทำให้ชลอนั้นได้ถูกถอดยศแล้วก็เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เดี๋ยวสักครู่นะ ตายละโอ๊ย โอเคขออภัย นะบอกว่าก็ได้มีการริบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทั้งหมดท่ามกลางข่าวลือว่าชลอนั้นอยู่ในเรือนจำด้วยสถานะ VVIP ก็คือไม่ได้ต่างอะไรกับทักษิณเลย นะเป็นคนที่ มี แบ็คดีว่างั้นเถอะเขาบอกว่าทว่าสถานะ นักโทษประหารของชลอนั้นก็ไม่เคยไปถึงแดนประหารเลยนะคะในปีพ.ศ. 2556 ชลอนั้นได้รับการปล่อยตัวหลังจากที่ติดคุกยาวนานถึง 19 ปี เนื่องจากเข้าคุณสมบัติในการพักลงโทษแล้วก็ยังเป็นผู้ต้องขังในกลุ่มของนักโทษชรามีอาการป่วยเรื้อรังรวมถึงได้รับการพระราชทานอภัยโทษ 3 ครั้ง จากนั้นเนี่ยชลอก็ยังได้มีโอกาสนะพบกับเกรียงไกรเตชะโม่งมือขโมยเพชรซาอุพร้อมกับการกล่าวอโหสิกรรมทั้งสองฝ่าย จากวันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้นะคะชลอเกิดเทศไม่เคยปริปาก ถึงเรื่องเพชรซาอุอีกเลยหรือว่าคดีสองแม่ลูกศรีธนขันธ์ไม่เคยแพร่งพราย นะไม่เคยพาดพิงไปถึงคนอื่นเพราะว่าแน่นอนถ้าพาดพิงเนี่ยก็คือเดี๋ยวมึงจะได้เข้าสู่แดนประหารแน่นอนเพราะว่าอันเนี้ยมันชัดเจนนะคะว่าทุกอย่างให้เอาลงที่ชลอเกิดเทศก็คือมึงรับโทษไปแต่ว่ามึงก็อยู่ในลักษณะ VVIP ในเทวดาเป็นเทวดาในคุกแต่สุดท้ายแล้วก็คือได้รับการปล่อยตัวออกมาในช่วงบั้นปลาย ก็คือคุณจะพาดพิงใครไม่ได้เลยนะคะไม่ต้องเอ่ยนะคะขอให้มันเงียบหายไปกับกาลเวลา เขาบอกว่าคนตามท้องถนนทั่วไปก็รู้ว่าใครเอาเพชรเม็ดนี้ไป แม้แต่นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีทุกคนก็รู้หมดว่าใครเอาเพชร เม็ดนี้หรือว่าบลูไดมอนด์เนี่ยไปนายมูฮัมหมัดนะคะซาอิกโคจา อดีตอุปทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทยได้เคยให้สัมภาษณ์กับสุทธิชัยหยุ่นในรายการ Nation News Talk นะคะในวันที่ 18 ตุลาคม 2537 หลังคดีศรีธนขันธ์ไม่นาน เขาบอกว่าคดีเพชรซาอุเนี่ยยังเป็นคดีอันดำมืดทำให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้ตัดความสัมพันธ์กับทางการไทยไป รวมระยะเวลาเกือบ 30 ปี เพิ่งจะกลับมาเปิดความสัมพันธ์กับประเทศไทยครั้งหนึ่งเมื่อ ปีพ.ศ.
2565 ปีที่แล้ว โดยมีการเดินทางไปเยือนซาอุทั้งอหต.แล้วก็เศรษฐาทวีสิน ทิ้งความขัดแย้งดังกล่าวเอาไว้เบื้องหลัง ซึ่งอันนี้เราทราบโดยทั่วกันนะว่า เขาเรียกว่าอะไรราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีการเปลี่ยนมือไปถึงราชวงศ์รุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความเข้มข้นในเรื่องของความบาดหมางมากเท่ากับราชวงศ์องค์ก่อน ทีนี้เนี่ยเขาเป็นราชวงศ์รุ่นใหม่ที่มีความรู้สึกว่ามันจะต้องเดินหน้าต่อไปด้วยเรื่องของธุรกิจ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาปัญหาเมื่อ 30 ปีก่อนเนี่ยวางเอาไว้เบื้องหลัง ก็เลยหันมาจับมือกับทางการไทยเพื่อที่จะหาผลประโยชน์ร่วมกันว่างั้นเถอะในการทำธุรกิจ เพราะว่าในเมื่อมันแบงค์มาตลอดระยะเวลา 30 ปีมันพอแล้วไง ซึ่งเขาเป็นราชวงศ์ใหม่เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นกอบโกยเรื่องธุรกิจดีกว่า ก็เลยเปิดความสัมพันธ์ก็แค่นั้นเองนะคะมันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ว่าโอ้โหอหอตอนนั้นสามารถที่จะไปฟื้นความสัมพันธ์อะไรหรอกคือมันเป็นจังหวะที่ลงตัวมากกว่าไงก็คือราชวงศ์ใหม่เขาคิดว่าในเมื่อ 30 ปีมันผ่านไปแล้วอ่ะมันไม่ได้อะไรขึ้นมาทั้งสองประเทศอ่ะในเมื่อมันบาดหมางไป แต่ถ้าเกิดเราเปิดขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยมันจะได้กอบโกย ในเรื่องผลประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายถูกไหมคะก็มันมีเหตุผลด้วยกันแค่นั้นแหละ ต่อมานะคะเขาก็บอกว่า กระนั้นเองสิ่งที่ยังดำมืดจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็คือสุดท้ายแล้ว Blue Diamond นะคะยังเป็นเพชรอันล้ำค่าที่สูญหายอยู่หรือไม่ แล้วคดีสังหารนักการทูต3คนของซาอุดิอาระเบียใครอยู่เบื้องหลัง นะคะนี่ก็คือสิ่งที่ทาง The Momentum นะได้รายงานมานะบอกว่าอาจจะยังมีลมหายใจอยู่แต่เป็นลมเขาเรียกอะไรเป็นลมหายใจสุดท้ายที่ต้องอาศัยอยู่ใน ICU เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบนะคะแต่ว่าเราก็ขอชี้แจงให้ทุกคนได้ทราบนะคะว่าตอนนี้เขาอยู่ในห้อง ICU ก็อาจจะเป็นวาระสุดท้ายนะคะก็ ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวมาด้วยเนาะเพราะว่าโอเคใดๆก็แล้วแต่ชีวิตคนเราชีวิตหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่โลดแล่นอยู่ในประวัติศาสตร์เมืองไทยนะพอเอ่ยถึง คุ้มพะลอนะคะหรือว่าชลอเกิดเทศเนี่ยก็เป็นที่ทราบ นะก็ขอรายงานแต่ประมาณนี้นะคะ